ห้องฟังเพลงครับ ที่บ้านเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 6 โซน
ฮะ
ที่เป็นมัลติมีเดียเรื่องของเสียงเพลง
แบ่งโซนไว้
แต่ละโซนเนี่ย
อืม
ฮะ
เราก็ดีไซน์เสียงให้คนละแบบ
งั้นหม่องเปิดเพลงให้พวกเราได้ฟังหน่อย
เอา
เขาใช้เลเซอร์ในการตั้งแล้วก็เนี่ยเก้าอี้ก็ต้องมี
วัดเหรอฮะ
mark ของมันเราก็มีบริษัทที่เขา expert ด้านนี้โดยตรงแล้วก็
ฮะบอกสเปคเข้าไปเฉยๆอย่างเงี้ยเหรอหม่อง
มันอยู่ที่งบอะครับ
อ๋อเราตั้งไว้เท่านี้เขาก็จัดมาเท่านี้
อยู่ที่งบก็อย่างลำโพงคู่นี้ก็นี่คู่หนึ่งประมาณ2 ล้าน ว่าที่แพงนี่คือ power ชุดนี้3
แล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
ล้าน ชุดนี้3 ล้าน
<laughs> เพื่อนผมทำหน้าไม่ถูกเลยหม่อง
นี่ยังไม่มีเสียงนะ
ก็มีพวกชุดพวกอะไรใช่
ครับ
เมื่อกี้ไม่มีเสียงนะ
ใช่มีแค่ power เป็น DCS ตัวชุดนี้ตัวนี้น่ามันล้านหนึ่ง
มีเสียงยังฮะ
โอ้
ยัง
ก็ ที่เหลือมันก็เป็นสายแหละ
เสียงยังไม่ออก สายก็ไม่แพงหรอก
ใช่
เส้นประมาณ500,000 500,000
หม่องโดนเขาหลอกปะเนี่ยหม่องคือสายพวกนี้มันมีผลกับเสียงจริงผมเคยได้ยินมีผลมาก
มีผลหมดครับมีผลหมด
มีผลมี